ดาวนิดนึงดาวนิดนึงแสงไม่ได้แสงไม่ได้อะดาวดาวค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมโกโก้นะครับ ช่องโกโก้โคราชนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชม ระอาบ้านสวนเสแต่นะครับ เจ้าของโต๊ะจีนนะครับ ในโคราชวันนี้นะฮะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้มากับพี่สองคนนะครับ กับพี่ชายชื่อพี่อีทนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราก็มาถึงแยกสวนสัตว์แล้วนะครับ จะเลี้ยวขวากลับรถนะฮะ อ่า ไปเลยครับ มีผ้าเช็ดหน้าอยู่หน้ารถด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าเลย <laughs> ผ้าคุณหนูครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาแยกนี้เลยเลี้ยวซ้ายนะครับ ดูสังเกตที่ป้ายโรงพยาบาลมทสนะครับ อ่า ครับ แล้วเราก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆฮะ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงทางแยกเป็นสามแยกนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นที่จะตรงไปโคกกรวดนะฮะ
ไม้กลายเป็นหิน
อ่า เส้นทางไม้กลายเป็นหินนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป อ่า เลี้ยวซ้ายตามเส้นทางนะครับ แล้วก็ขับรถตามเส้นทางไปเรื่อยๆฮะ ประมาณอีก หนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงแยกเข้าหน้าหมู่บ้านของเสแต่นะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับเพื่อนๆเราจะให้เพื่อนๆสังเกตได้ที่ตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่าแยก ศาลเจ้าพ่อตากสินนะครับ ศาลพระเจ้าตากสินนะครับ ไม่ใช่เจ้าพ่อสิ ศาลพระเจ้าตากสินนะครับ แยกซ้ายนี้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไป บรรยากาศดีมากครับบ้านสวนที่นี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นศาลพระเจ้าตากสินนะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตบีบแตรทักทายนะครับ เป็นการสักการะกราบไหว้ศาลพระเจ้าตากสินนะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากติดทหารนะครับ มาขอ ทางนี้ได้นะฮะ นี่เลยทางเข้าบ้านสวน นะฮะ ถึงแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายอีกนิดนึง แล้วก็จะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ นะครับ ดูสองข้างทางนะครับก็ยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่นะฮะ ร่มรื่นมาก ตอนนี้แถวนี้ก็จะปลูก พืชพันธุ์ผลไม้ไว้เยอะกันเลยแต่ละหลังนะครับก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดี เออ
โคราชติดเพิ่มเจ็ดสิบเจ็ดรายวันนี้
โอ้โหเยอะ
เยอะมาก
โควิดอันตรายน่ากลัว นี่นะครับสวนเสแต่ถึงแล้วเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ เสกันสักนิดนึง มีหมาน่ารักอยู่หน้าบ้านด้วย
เขาไปจอดนู่นเลย
นะครับอาขออนุญาต
ไม่จอดข้างหน้าเลยพี่
ขออนุญาตเข้า นี่นะจ๊ะ สำนักงานครัวเสแต่เจ้าของโต๊ะจีนชื่อโต๊ะจีนอะไรนะ
เอ้ยเสียแต่เจ้าจีนเลย
เสแต่โต๊ะจีนนะครับเรามาถึงแล้ว พร้อมกับของฝากแต่เรามาเก็บเงินข้างหน้า <laughs> อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปนั่นกัน ถึงแล้วตอนนี้ เรามาถึงบ้านเสแต่แล้วครับ แล้วก็ เราจะมีของฝากด้วย อ่ะ มาถึงบ้านเสแต่แล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆครับ <laughs> สวนน่าอยู่มากครับ ด้านหลังนี้นะฮะ พร้อมด้วยของฝากเก็บเงิน นะฮะที่นี่ด้วย <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะฮะ ครับ อ่ะไปเดินเข้าไป ขออนุญาตกล่าวทักทาย มาถึงแล้วครับเพื่อนๆนี่สถานที่บ้านแม่คุณแม่สวัสดีครับอุ้ยโอ้สุดยอดแม่อะไรเนี่ยแม่อะไรเนี่ยแม่อะไรฮะแม่ มารับลูก เอาแม่ของฝากค่ะเก็บเงินข้างหน้าด้วยค่ะ <laughs> นี่ แม่ แม่เพลงกำลังเดาแม่เดาให้ดูเดานิดนึงเดานิดนึงแสกไม่ได้แสกไม่ได้อ่ะดาวดาวค่ะ เออเออเอออ่ะ อ่ะสาวสวยในโคราชนะคะอ่ะแม่ดาวค่ะแม่ดาว ดาวค่ะแม่ค่ะ เออ
รุ่นปีสามหนึ่ง
แดนเซอร์ปีสามหนึ่งค่ะพี่แบบเพื่อนๆแม่ขอหน้าวิวหน่อยแม่ขอหน้าวิวหน่อย <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆเออ เรามาถึงแล้วบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงเย็นนะฮะ นี่ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพามาชมนะครับบรรยากาศของบ้าน สวนเสแต่นะครับอันนี้ก็เป็นสวนผลไม้นะฮะเพื่อนๆ ก็จะมีจุดชมวิวด้วยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะ บรรยากาศดีมาก นะครับ บรรยากาศดีมาก นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห สูงมาก นี่นะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะฮะเป็นบ้านพักเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีบันไดลงไปนะครับ มีบันไดลงไปนี่เลยนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปหาจับกุ้งกันในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินเดี๋ยว เจอกันนะครับ เอาเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินกันนะครับ สวยมาก ครับอ่ะ
กันไป
ครับเพื่อนๆอุ้ย
กรมจุฬาลาขายของครบเดือนได้ได้ยอด
ไม่ได้ ไม่ได้เอาไฟมา
กำไรอ่ะสามหมื่น
วันนี้นะครับ
ก็ได้ด้วยก็โบกตัวเท่าไหร่ล่ะ
นี่
ได้ยอดสามหมื่นนะเดือนเนี่ย
ครัวบังอึครับที่แม่ทำไวโล
เพิ่งได้เดือนเมื่อวาน
ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่นานะครับว่าตอนนี้แม่นาทำอะไรให้เราทานเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วครับแม่ครัวประจำครัวเสแต่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นาแม่นาทำอะไรให้ทานครับวันนี้
หมูสองแดดค่ะ
อะไรคือหมูสองแดดอะไรคือหมูสองแดดแม่ ฮะ
หมูสองแดด หมูแดดเดียวจ้า
ฮะเดี๋ยวลูกขออนุญาตชิมนะ
ทีมจะอร่อยมาก
อันนี้มาจากที่ไหนครับแม่
เออเอ่ออะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อืมไปต่อ
เออเออ เออตอบตอบตอบหรือตอบไปเลยลูก อะไรนะ
หมูแดดเดียวอีเพชรประกายครับ ตอนนี้ก็อากาศมืดๆค่ำๆแล้วบรรยากาศดี
เคี้ยวค่อยๆเคี้ยว อันนี้หมูแดดเดียวเพชรประกายอีเพชรประกาย
ครับ ครับ มาแล้ว
อร่อยมาก
ไอ้นี่มันเป็นเด็ก
มาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับ
เลิกเลิกนินทาคนมันถ่ายเนี่ย
มาแล้วครับ
ถ่ายเมื่อเลย
อ่า วันนี้
อร่อยมาก
แม่นาทำ
อ่า
หมูแดดเดียวให้ทาน
อร่อยที่สุดในโลกนะคะ
อืม ครับ
กะปิด้วยนะคะพี่กะปิอร่อยมาก
หมูแดดเดียวเจ้านี้ พี่กะปิก็อร่อยมากจ้า
กินแรงมาก
กะปิแรงมากเอาออกก่อนก็ได้
อร่อยจริง
ได้ได้แม่แม่ทานได้ทานได้
ไม่เดี๋ยวจะไปค่อยๆเวลานั้นก็จะค่อยผัดเนาะ
เหนียวไหมเหนียวไหม ไม่เหนียวอะไร
มาว่าผัดปีเหรอ
อันนี้ฟันดีไม่เป็นไรอ่ะขอขอผู้สูงอายุทานหน่อย
ไม่เหนียว
แม่อะไร
อร่อยมั่นใจของมันอยู่
อ่า
มั่นใจอยู่หมูแดดเดียวเจ้านี้อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ไหม
ร้อน อร่อยเมื่อไหร่ดูนะคะ
อ่า
การันตีค่ะ
โอ้ย <laughs> น่ารักที่สุด <laughs> น่ารักที่สุดอ่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปเราจะมีเมนูอะไรนะคะ
มีที่ไหนแล้วคะ
มันเรื่องจริง ก็ฉันบอกว่าจะกินของเธอทุกอย่างฉันบอก ต้นอีต้นไม่ชอบมันนะบอกว่าอ๋ออีมันผ่านเนื้อหมูแดดอีต้นนึงบอกเลย
วันนี้ลืมมาแหนมมา มันอยู่คนละตู้ไงเปิดหลายตู้แล้วเปิดไปเปิดมาลืม
ลงอ่ะ จริง
ก็รู้เลยไม่กล้า
นั่งรถจากกรุงเทพมาโคราชก็นั่งมากับเพื่อนสองคนเนาะ แล้วก็มีผู้ชายที่เป็นทหารเรือนั่งคู่กันมา ก็เล็งเขาไอ้นี่หล่อมาก
ทหารบกทหารเรือ
ทหารเรือเพราะฉันน่ะพลเรือนแต่พลเรือน
ไม่ทหารทหารบกทหารเรือไง
ฉันแต่พลเรือนฉันไม่บอกฉันเป็นทหารไง อยากได้นี่ฉันบอกเพื่อนฉันว่า อ่ามึงเอาจดหมายน้อยไปส่งให้มันดิ ขอเป็นที่นั่ง อีนี่ไปนั่งกับเพื่อนเขาอีนี่ไม่ไม่ได้เขาไม่กล้า อันนั้นมานั่งกับฉัน
โอ้ยฉันก็ไม่กล้าหรอก
อีบ้ามีผ้าห่มรถทัวร์เลยอีบ้า
โอ้ย ผ้ากระห่มมีห้องก็ไม่กล้าหรอก รถทัวร์เว้ย
เอาจากกรุงเทพถึงปากช่องเสร็จพอดี
โอ้ย คนรถทัวร์ว่ะอืม
<laughs> จากกรุงเทพถึงปากช่องนี่แม่
แล้วเชื่อไหมนะจากนั้นอ่ะ มันจะพาฉันไปหาแม่มันที่สัตหีบฉันไม่ไป
สมัยนั้นอายุเท่าไหร่แม่
ยี่สิบหก ละอ่อนละอ่อนอยู่
ละอ่อนละอ่อน
อีเอ๊ะกำลังกำลังแตกสาวใหญ่แล้วแหละ
แต่ถ้าตอน ถ้าอย่างตอนนี้เราไม่ขึ้นรถทัวร์แล้วแก
อีก
จริงๆ อย่าก็ว่าล่าสุดที่ว่าเมาเมาอ่ะมั่วปั๊มน้ำมันฉันจะเอาเสร็จในห้องน้ำเลย
โอ้ย ที่ว่าไปนู่นน่ะเนี่ย
เอ๊ะ แล้วก็เอาหมดคนเยอะๆนั่นแหละ
ช่างกล้าเนาะ
บอกว่า อีถ้ากูจะทำมันไม่เคยสู้กูหรอกว่าประสบการณ์พวกมึงน่ะเจาะกว่ากูเยอะมากจนกูอิ่มน่ะจนกูเลิกอ่ะทุกวันนี้กูแบบโอ๊ยไม่เคยสู้กูอ่ะกูจริง
แห้งไหมถ้าไปเอาไปห้องน้ำอ่ะได้ทำแท่งก่อนไหม
ไม่
อุ้ย
ก็เยี่ยวเสร็จแล้วก็ชวนกันเลยไปเยี่ยวเจอข้างหลัง้ไง
โอ ย มันก็สกปรกแล้วว่ะ
ก็ล้างก่อนอีบ้าเดี๋ยวห้องน้ำมีก๊อกอยู่ล้างอีเหี้ย
รับไม่ได้
เดี๋ยวเวลา
แม่หนูหนูมีเรื่องถามดูเรื่องหนึ่ง
ได้
ที่เขาบอกว่าผู้ชายที่ผู้ชายคนนั้นวันนั้นที่พูดอ่ะที่แม่ใช้ปากเก่งอ่ะ
อืม
บอกผู้ชายที่ใจอ่ะ เอาที่วันนั้นไง ที่ว่าวันที่
ไอ้เมาเมาอ่ะสาวน้อยเป็นบ้านแทนไอ้ห่า
เออ ที่ผู้ชายบอกว่าแม่ใช้ปากเก่งอ่ะบอกที่ใจชอบเนี่ยแม่ทำยังไง
ไอ้ห่าประสบการณ์กูกี่ชีวิต
นั่นเนี่ย ปล่อยวิชาปล่อยวิชามา
เอาผู้ชายมากูจะถ่ายทอดสดให้มึงดู
ไม่ใช่แม่ก็เล่ามาก็ได้
ไม่มันไม่เห็นภาพ
เหรอ
ถ่ายทอดสดให้ดูเลยว่าทำยังไง
ก็กูให้ยืม
อ่ะสัก นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามนะครับเจ้าของโต๊ะจีนเสแต่นะครับยังโสดอยู่นะครับโปรโมท
ยังโสดอยู่ อยากหาคนมาช่วยทำงาน
อยากหาคนมาช่วยทำงานอะไรไงตอบแม่
เพราะว่าใครที่จริงใจอยากหางานทำมาช่วยทำงานมาช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานมาช่วยกันทำมาหากินรับ
รับรับอะไร
รับมาอยู่ด้วยค่ะ
รับสมัครแฟน
จ้า
<laughs> อ่ะเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ในช่องโกโก้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้แม่เสต้องการคนที่จะมาอยู่ด้วยและคนมาช่วยทำงาน จำกัดอายุไหมแม่
ไม่
เอาอายุเท่าไหร่
เอายี่สิบขึ้นมาสิบแปดเดี๋ยวเขาจะจะจับเข้าคุก
<laughs> สเปคแบบไหนแม่
อะไรก็ได้ขอแต่จริงใจและขยัน
โอเคครับ <laughs> เอาเป็นว่าครับอันนี้ก็เป็นช่วงปิดคลิปแล้วนะครับต้องลาของคุณแม่แต่ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันหน้าเราจะมาสนุกกันใหม่กับนะฮะบ้านแม่แต่นะครับแม่แต่วันนี้ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ เออเออเอออ่ะ
รอไฟ รอไฟ
อ่ะสาวสวยในโคราชนะคะอ่ะแม่ดาวค่ะแม่ดาว
รุ่นแรกค่ะ แดนเซอร์รุ่นแรกค่ะปีสามหนึ่งค่ะ
ดาวค่ะแม่ค่ะ
แดนเซอร์รุ่น
เออ
รุ่นรุ่นปีสามหนึ่งมึง
<laughs> แดนเซอร์ปีสามหนึ่ง